สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็คลิปนี้ก็มาชม เมฆหมอกในยามเช้า นะครับกันนะครับ แล้วก็บริเวณบรรยากาศบริเวณรอบๆนะครับ นะครับผม นี่นะครับมาดูกันเลยนะครับนี่นะครับณหมู่บ้านกกอกของเรานะครับ ก็มีเมฆหมอกในยามเช้านะครับ นี่นะครับ หมอกลอย เหนือภู ภูผานะครับสวยมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับนี่นะครับสวยมากนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศบนท้องฟ้านะครับ เป็นบรรยากาศบนท้องฟ้านะครับของเช้า วันศุกร์นะครับของเช้าวันศุกร์นะครับ หมอกสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ หมอกสวยงามมากนะครับในตอนเช้าๆนี้นะครับ นะครับนี่นะครับก็เป็น แล้วก็เป็นเช้าที่สดใสด้วยนะครับผมนี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ นะครับแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของชามาดิพีทผลิตภัณฑ์ลูทีนแซดผลิตภัณฑ์กาแฟกกอกเรือมรวมถึงผลิตภัณฑ์ของ ลีอาอาลูทีนแซดนะครับแล้วก็ลีอาด้วยนะครับ เมื่อ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการจะสั่งก็โทรมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก สาม สอง สอง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ นะครับก็เดี๋ยวผมต้นฮักกกอกก็จะประสานงานให้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะได้มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ สวัสดีนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
อามีนา ฝากไว้ด้วยครับสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยสเปรย์ผู้ยิ้มแก้ปวดเมื่อยสุดร้อนสุดเย็นนะครับ
นี่นะครับเป็น นี่นะครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม
ไลน์มาเลยครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ เจ็ด สอง เจ็ด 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 เจ็ดนะครับเป็นเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์โทรก็ได้แต่ว่าโทรไม่ติดครับตอนนี้ ไม่มีสัญญาณนะฮะ
นี่ครับก็นะครับเป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับนี่นะครับดวงอาทิตย์ก็เริ่ม โผล่พ้น ยอดไม้แล้วนะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับดวงอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นยอดไม้แล้วนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะครับหมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเรานะครับนี่นะครับก็เป็นสวนยางของ คุณพอลลี่นะครับ เป็นสวนยางของคุณพอลลี่นะครับ
สวัสดีร้อยสิบห้าท่านนะครับคุณคุณที่ตอนในไลน์ก็ดีนะครับผม
แล้วก็จะมีกระท่อมนะครับ เอ่อ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการมา พักที่ กกอกนะครับก็มาพักที่กระท่อม ของคุณพอลลี่ได้นะครับนะครับผมนี่นะครับ คุณพอลลี่ก็มีกระท่อมให้พักด้วยนะครับ นะครับผมก็ ถือว่าไปเที่ยวมาเที่ยวก็มาพักที่กระท่อมที่รีสอร์ทเอ่อมาพักรีสอร์ทกันนะครับไม่ใช่กระท่อมนะครับมาพักรีสอร์ทกันนะครับ นะครับก็พักเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ จะมาพัก กี่วันก็ได้นะครับก็ สอบถาม ราคา กันได้นะครับในการ เข้าอยู่อาศัยนะครับก็คุยรายละเอียดกันได้นะครับว่า จะ ทำอะไรยังไงนะครับก็คุยรายละเอียดกันหลังไมค์ได้นะครับ นี่นะครับรีสอร์ทของคุณพอลลี่นะครับนี่นะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆห้องนะครับผม เป็นรีสอร์ทที่อยู่ในสวนยางนะครับแล้วก็นี่นะครับ ผมก็มายืนนะครับอยู่ตรงบริเวณ
คนึงนิดนะฮะอรุณสวัสดิ์
หน้า บ้านของ
อามิน่า
พี่มานาสตอรี่
อามิน่าสาม
นะครับพี่เสือพาไปนะครับแล้วก็ของพี่แอนชาแนลนะครับ
ตอนนี้ เย็นก็เต้นอาราบิกคงจะเตรียมที่บ้าน
นี่นะครับมาอยู่ที่บ้าน
เราจะมีทุกวันเลยค่ะตอนนี้เย็นก็
ของสามสามคนนี้นะครับนี่นะครับ
หกโมงเย็นทุกวันทุกจังหวัดทุกภาคส่วนเต้นอาราบิกกันโอ้ครับผม สวัสดีครับแอดมานา
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนี่นะครับบ้านของพี่มานาสตอรี่นะครับ
ดูโฆษณาแล้ว กดให้แล้วโอ้ขอบคุณครับ
นี่หลังนี้ก็ของพี่เสือพาไปนะครับแล้วก็หลังนี้ของพี่แอน
การดูโฆษณานะครับก็เหมือนกับ เป็นการสนับสนุนพวกเรานะเพราะว่าเราก็อาศัยว่าทำคอนเทนต์แล้วก็
แฟมิลี่นะครับ
ขายโฆษณาเนี่ยฮะ
ว่าไงครับ
ครับผมเพิ่งตื่นครับ
โอ้ นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนี่นะครับ เมฆหมอกสวยมากเลยนะครับ
นั่งเชียร์โฆษณาปล่อยไว้เลยครับให้ไปเปิด
นี่นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ นะครับผม แต่เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่แวะเวียนเข้ามา เป็นกำลังใจให้นะครับ
โอ้ มันไม่ปกติตอนตอนนี้ฝนตกทั้งคืน
นี่นะครับโอ้ไม่ไม่หมอกสวยมากเลยนะครับณตอนนี้
ตกทั้งคืนในตอน เปียกหมดเลยเนี่ยดินบริเวณนี้
แล้วก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ของ ลีอาลูทินแซดนะครับ ผลิตภัณฑ์กาแฟกกอกนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ ชามาดิพีชนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่จะสั่งนะครับก็สั่ง ผ่านทางช่องต้นฮักกกอกได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยว ต้นฮักก็จะช่วยประสานงานให้นะครับผมนะครับ ก็ถือว่า เป็นการแทนคำขอบคุณของ ต้นฮักกกอกที่มีต่อ เอฟ ซี นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับนี่นะครับก็มา เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ เมฆสวยมากเลยนะครับตอนนี้ไอ้หมอกเมฆหมอกสวยมากนะครับเมฆหมอกสวยจังเลยนะครับ ในเช้านี้นะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับเมฆหมอกที่ขึ้นยามเช้าแล้วก็แสง อาทิตย์อ่อนๆนะครับในยามเช้านะครับ นะครับนี่นะครับ และคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ